สวัสดีค่ะพบกับ Heyday นะคะ วันนี้เราจะมาเนียนเป็นเด็กญี่ปุ่นจ่ายแค่50 บาทเล่นของเล่นได้ทั้งวัน ร้านนี้ทุกคนเจ้าของร้านเนี่ยเก็บสะสมเองทุกชิ้นแล้วเขาก็ทำเป็นเหมือนขายด้วย แล้วก็ให้คนเอามาดูด้วยเนาะ ที่นี่เนี่ยเป็นร้านที่โคตรเท่เลยทุกคน เป็นร้านกาแฟที่รวบรวมของเล่นยุควินเทจ 80 90 เป็นพันชิ้น แล้วเขาเนี่ยก็จะรวมคอลเลกชันทั้งของเล่นจากไทยแล้วก็ญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับ อย่างเช่นอุลตร้าแมน การ์ตูน ตุ๊กตาอนิเมะ เกมคอนโซล เกมหยอดเหรียญ การ์ดเกม หรือจะเป็นบอร์ดเกมต่างๆ ให้เล่นกับเพื่อน แล้วร้านนี้นะคะทุกคน ใครเดินผ่านไปผ่านมาก็สะดุดตาสุดๆเลย เพราะว่าตั้งอยู่ในย่านสันป่าข่อย ปากซอยเนี่ยจะเป็นร้าน Love at First Bite ร้านเนี่ยก็จะเปิด 10 โมงถึง 6 โมงหยุดวันจันทร์ โค้ก กาแฟผสมโค้ก
เออ ทำไมหน้าดูตื่นเต้นเนี่ย
ไม่เคยกินกาแฟผสมโค้กไง
กาแฟโค้กเลมอน
เครื่องดื่มอันนี้นะคะที่เราสั่งมาก็จะมี Astro Boy Fighting 70 บาท แล้วก็ Good Morning Robot 80 บาท ตัว Good Morning Robot นี่คือจะเป็นเหมือนแบบโค้กผสมซ่าๆกับกลิ่นเลมอน แล้วก็กินกาแฟ ส่วนใครที่อยากได้ความละมุนนี่คือต้องไปสาย Astro Boy Fighting เลย เกมนี้เราต่างเลย อันนี้ละมุน อันนั้นจะแบบซ่า
พุ่งมาไม่รู้เลย
แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่างบน้อยกว่านี้แบบ 50 บาทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ มันก็ยังมีเครื่องดื่มในเมนูสามารถเลือกกันได้เลย เดี๋ยวโชว์เมนูให้ดู ร้านนี้ทุกคนเจ้าของร้านเนี่ยเก็บสะสมเองทุกชิ้น แล้วเขาก็ทำเป็นเหมือนขายด้วย แล้วก็ให้คนเอามาดูด้วยเนาะ ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยเห็นว่าแบบเฮ้ย ในวิดีโอเนี้ยมันมีของที่ตัวเองอยากได้ใช่ปะแต่ครั้งหน้าอาจจะไม่มีนะเพราะเขาอาจจะขายออกไปแล้ว อย่างเช่นวันนี้เรามาดูเจ้าหนูปรมาณูปี2019ที่มันเป็น limited 200 ชิ้นจากญี่ปุ่นใช่ปะก็คือไม่อยู่แล้วมันไปแล้วทุกคน อันนี้คือเสียใจมาก แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีตัวอื่นที่มันน่าสนใจอีกไหม ที่นี่แบบ category เยอะมาก อย่างเช่นคนที่ชอบเจ้าหนูปรมาณูก็จะมี2ตัวนี้ อันที่2แฟงอุลตร้าแมน โจโตโร่ มิกกี้ หายากแบบว่าที่ขายตอนนี้เราได้ราคาแบบแพงที่สุดในร้าน
อ๋อ ข้างในมันเป็นนี้
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้น่าจะไปประมาณ60,000
โอ้
50,000-60,000แล้วก็ถ้าเริ่มใหม่ตอนทำงานแล้วก็จะประมาณเกือบ10 ปีที่แล้วก็ประมาณนี้ ประมาณเป็นเซ็ตพวก
ครับ
อืม
ประมาณ
จุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณเบิร์ดสะสม ของพวกเนี้ยครับมันเริ่มมาได้ยังไง
ความอยากได้นะตอนเด็กก็กลับมาอีกรอบนึงพอเรามีวิธีจัดหาซื้อได้รู้แหล่งแล้วก็ตามหามันได้เพิ่มไปเรื่อยๆขยายของมันเอง
ของที่คุณเบิร์ดเคยสะสมแล้วมีราคาแพงที่สุดในชีวิตเนี่ย
ก็ตอนนั้นซื้อมาประมาณ30,000นะครับ
ฮะ 30,000
ก็มีคนขอซื้อไปประมาณ 100,000คนต่างชาติซื้อไปเนาะก็คงตามหากันมานานแล้วแหละเหมือน
โอ้
อื
กัน
ม
ผมบอกราคาไม่อยากขายนะแต่เขาก็ซื้อ
เอาคือเราตั้งราคาแบบไม่อยากขายเลยแต่เขาก็ยอม
ง่ายแบบ ยอมจ่ายอย่างเงี้ยครับ
สำหรับตัวที่หายากที่สุดนะคะ จะเป็นตัวนี้ที่เขาบอกมา แต่ก็อย่างที่บอกนะคือของอ่ะเขาจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะก็จะมีการซื้อขายกันตามปกติเราอาจจะไม่ได้เจอของบางตัวเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปตรงบาร์ดีกว่าพี่เขาเปิดเพลงก่อน
จริงมันก็ประมาณปี 2008 ประมาณ นานมากแล้ว มัธยมปลายๆผมก็ฟังมันแหละ บางครั้งก็ไป ล็อกบ้าง
ครับผม
The Beatles บ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปแล้วแต่วัน เพราะว่าแผ่นพวกนี้เรา จะเจอ track ที่บางเพลงที่เรายังไม่เคยฟังเลย
อันนี้คืออยากได้สไตล์ไหนก็คือพี่เขาจัดให้ได้หมดเลยทุกคนแผ่นเสียงเยอะมาก แทบจะไม่ใช่เจ้าของร้านแล้วแทบจะเป็นดีเจคนหนึ่ง
คิรินจิ
ใช่
อ๋อรู้จักเหรอ
นี
รู้จักนะช่อบด้วย
ต้องของน้องเขาครับคิรินจิ
มีคนชอบ
เป็นคิรินจิไหนเพราะ
แผ่นซ้ายก็ได้พี่
นี่เหรอ
ใช่ครับ หน้า A หน้า A เพลงที่สาม
นี่เขาจะสไตล์ป๊อปหน่อยป๊อปญี่ปุ่นเขารู้เรื่องราว
สำหรับใครที่อยากหาไอเดียมุมถ่ายรูปต่างๆนะทุกคน เข้าไปทาง Facebook เขาได้เลย จะแปะตัวของ Facebook ไว้ให้เนาะเนี่ย มีมุมมีโทนสไตล์ญี่ปุ่นไม่ครบเลยทุกคน เข้าไปดูกันได้นะคะ วันนี้ ก็จบจากร้าน The Toy Club เนาะก็อย่าลืมนะคะ อยู่แถวย่านสันป่าข่อยในเชียงใหม่นะคะ เน้นว่าอยู่ในเชียงใหม่อยู่นะคะทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง LetmesayHi ด้วยนะคะ ส่วนรายละเอียดข้อมูลของร้านต่างๆอ่ะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ตรงข้อมูลด้านล่างตรงแคปชั่นด้านล่างเนาะวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Make my dreams come true. And I owe it all to you. When you promised that we never split.